มาเร็วเร็ว มาลูกมา เอาแล้ว ก้อนเมฆอร่อยคนเดียว ใครจะกินมาเลย มาลูกมา ปาร์ตี้ใบกระเพราค่ะ มา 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 มาหนูจะกินหรือเปล่าหนูจะกินมาเลยนะ ก้อนเมฆกินอยู่คนเดียว กินกันหมดแล้ว มามามาเร็วเร็วเร็วลุมยาย ลุมยายกินใบกระเพราอีกแล้ว มามามา โน่นวางไว้ให้โน่นก็มีนะ ผัดเผ็ดนกเป็นไงเนี่ย <laughs> ผัดเผ็ดนกเป็นไงเอ่ย ผัดเผ็ดนก ใส่ใบกระเพรา <laughs> มามาเกาะ มาแล้วมาแล้วพี่นาจะผัดเผ็ดนกแล้ว ผัดเผ็ดนกใส่ใบกระเพราไหมลูกหืมหืม ดู ขนาดไม่มีใบกระเพราเขายังลุมพี่นาเยอะมากเลยนะ พอมีใบกระเพราโอ้โหมากันใหญ่เลย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไอ้นี่เป็นเล็กชอบกัดหูโอ๊ย ลงมาเดี๋ยวนี้ดูดู ดูดูบนหัวเอาเอากล้องอีก ปาร์ตี้ใบกระเพราโอ้ย ผัดเผ็ดใบกระเพราไปนะผัดเผ็ดใบกระเพราเอาเร็วดาวเรืองก็มา น่ารักมากเลยอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ โอ้ยไอ้นี่กัดเว้ย หมดแล้วผมฉันเพิ่งจะสระผมมานะเนี่ย อืมผัดเผ็ดใบกระเพราดีกว่า ผัดเผ็ดใบกระเพรา ไปแล้วค่ะพี่นาไม่ไหวแล้วอะ พี่นาไม่ไหวแล้วนกลุม โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วจริงๆไม่ไหวแล้วจริงๆไม่ไหวแล้วค่ะไปแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโอ้ย